말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해. 사랑한다는 말 그리 어렵니? 한마디 말이면 되는
ขอเสียงปรบมือกับผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะครับน้องชมพู่ครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
นะคะ ใช่แล้วนางสาวอรนุชมาสิรีรังสีนะคะถ้าเราไม่หยุดเพลงนะคะต้องมีต่อเพลงสองแน่นอนเลยนะคะ
โอ้โห ผมแทบจะใจหายนะครับวินาทีที่น้องเขา
ค่ะ
ลงไปกับพื้นครับ
อยากมีคนทาโลชั่นได้ไหมคะพี่จิตรคะ
อยากเลยล่ะครับ
นี
ได้ไหมครับแต่บอกว่าไม่ได้ครับวันนี้ไม่อนุญาตนะครับที่บ้านไม่ให้นะครับ
่ นะ ไม่ได้นะคะ
เฉพาะเวทีพิเศษแห่งนี้เท่านั้น
ถามน้องเขานิดนึงจะมาทาให้ไหม
นั่นแหละครับที่เขาจะไม่มา
<laughs> เอาละค่ะ
ต่อไปเลยดีกว่าครับ
เชิญพบกับอีกหนึ่งหมายเลขของเรานะคะหมายเลข4นางสาวณัฐพิมลสุภเศรษฐาพงษ์น้องหญิงค่ะอยู่ในชุดค่ะลูกจ๋า
ขอให้โชคดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
น้องหญิงนะคะโจทย์ของน้องหญิงคือโรออนค่ะ
โลออนนั่นเองครับ
ส่งมาเลยค่ะทีมงาน น้องหญิงจะถลกจักรแลพี่จิตรทาให้เลยก็ได้นะคะ
Nah, that's not how we do it.